ก็สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Speed Run ครับผมภาค 4 ครับผม แต่เราเสีย100เพชรเข้ามาเล่นในอีกแมตช์หนึ่งนะครับผม จะสนุกไหม จะมันหรือเปล่าไปชมกันเลย เขาบอกว่าอะไร ตรงนี้เขาบอกว่า100เพชรฮะ100เพชรกลับไป กดเจอ เขาบอกด่านนี้นะฮะ เสีย100เพชร โอ้โห100เพชรจะเป็นยังไง100เพชรจะยากไหม100เพชรจะยากไหม100เพชรยากเปล่า100เพชรเลยเหรอ ด่านเนี้ยเขาเรียกด่าน100เพชรอ๋อด่าน100เพชร ด่าน100เพชรเหรอ กลัวที่ไหน <laughs> มาเลย มา ด่านนี้เขาบอก100เพชร อุ๊ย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  ไม่กลัวหรอก ไม่กลัวเลยสักนิด ไม่กลัวเลย มาแล้ว เฮ้ยโห อาฮา อาฮา เขาบอกด่านนี้เสีย100เพชรไปยังไงต่อวะ ฮะ อ้าวมาทางนี้ล่ะอ๋อ ต้องระวังหน่อยใจเย็นๆอ้าว ตายด้วยเหรอ ไหนดูซิด่านเสีย100เพชรเป็นยังไงเขาบอก ฮะ เสีย100เพชรเป็นยังไงโอ้โห step bar แทบพังเสีย100เพชรนะด่านเนี้ยออกด่านเสีย100เพชร เสีย100เพชรเลยเหรอไหนดูซิไปยังไงวะ ระวังหน่อยโอ้ยเกือบฮะกระเกือบฮะ เขาบอกเสีย100เพชรอ๋อ เดิมโอ้โหเสีย100เพชรมันน่ากลัวจังเลยไปทางนี้แล้วกัน อ่าฮะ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 อ้วนใจเย็นๆ ทางไหนวะ จะไปทางไหนฉันก็ไม่รู้หรอกฮะทางนั้นไงเจอแล้วอ๋อทางนี้เองล่ะ ปาก ใครมี100เพชรก็เข้ามาเล่นได้นะครับผมด่านนี้เขาบอก <laughs> มาเลย มา แล้วแหละมาแล้วแหละมาแล้วล่ะมา มา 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 มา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 อ๋อ มาแล้วล่ะอะชึง อะชึงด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 ึงโอ้โห อ๋อ เขาบอกด่านนี้ด่าน100เพชรโอ้โหชื่อด่าน100เพชรเลยเหรอ อ่าฮะด่าน100เพชร ด่าน100เพชร ด่าน100เพชร ด่าน100เพชรอ่าฮะ step bar แทบพังพัง step bar พังวันนี้แหละโอ้โห ใช่ไหมโอ้โหโอ้โห อ่าฮะ <laughs> มันจริง ด่าน100เพชรนะ อะไรก็ด่าน100เพชร100เพชรนะอ้วน <laughs> ไม่รู้หรอกไปแล้วแหละ อ๋อ อ๋อ ไปแล้วแหละอ่า อ่า อ่า อ่ามันอยู่นะด่าน100เพชรเนี่ยใช้ได้เลยแหละ ใช้ได้เลยใช้ได้เลยใช้ได้เลยใช้ได้ใช้ได้โอ้มันอยู่นะมันเลยแหละอ๋อต้องลอง บอกเลยแซบเวอร์แซบจริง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 แซบแซบอ๋อไปยังไงต่อเนี่ยน้ำแข็งแน่เลย มันต้องไปทางน้ำแข็งแน่เลยน้ำแข็งแน่เลย มาสิครับก็มาสิครับก็มาสิ ก็มาสิครับ ด่านลมมิดเหรอเนี่ย ด่านลมมิดหรือเปล่า มา อ่าอ้วนจริงจังมากเลยตอนนี้อ๋อพี่ก็จริงจังตามไอ้อ้วนเหมือนกันมาแล้วแหละมาแล้วแหละอ๋อไปแบบรวดเร็วฮะไม่มีรีรอ ฮะแต่หันหลังหน่อยดิโอ้โหไม่มีใครตามฉันมาเลยอ๋อ แต่ไม่กลัวซัดเลยวิ่งเร็วๆอย่างเดียว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น วู้ โกงได้ไหม โกงได้ไหมล่ะโอ้ไม่ได้นี่หว่ามันไม่ให้โกง <laughs> อ้วนจะโกงเดียวเลยนี่หว่า <laughs> อ้วนหัวใสเลยอาชึกอาชึก ตามเขาไป ตามเขาไป ตามเขาไปฮะ มันกลับมาที่เดิมเมื่อวานนี้อ๋อไม่ใช่หรอก อ๋ออ๋อ โอ้มัน save ให้อัตโนมัติเลยนี่นะอย่าไปกลัว <laughs> ด่าลอยเพชรฮะ อะไรก็ด่าลอยเพชร <laughs> โอ้อย่างนี้มีร้อยเพชรก็เข้ามาเล่นได้ดิเพราะมันง่ายใช่ไหม ฮะอ่าฮะ อ่าฮะไปเลยเร็วๆ มาเลยตามฉันมาเลยฮะ วู้ เกือบแล้วแหละ ผมเป็นทาซานไปแล้วฮ่าฮ่าต่อไปข้างหน้ามีหิน อะจักกู จักกู จักกู แฮมัน save ให้ฉันโลฮ่าไปแล้วแหละ ไปก่อนละ มาแล้วล่ะฮ่า วิ่งไม่หยุดยั้งอ่ะฮะ ไปเลยแหละฮะ ไปเลยแหละฮ่า ฮ่าร้อยเพชรนี่คุ้มเลยเนี่ยนานจังเลย นานมากฮะบอกเลย มันด้วย เฮ้ย มันเพราะว่า เราเล่นได้30ด่านจนเบื่อแล้วแหละ ไม่ได้เบื่อหรอกมันชิน ยังไงต่อฮะพอ ขึ้นตรงนี้แล้วกันอ๋อ อ๋อ อ๋อมีปีนต้นไม้ด้วยล่ะ อะชึบอ๋อ อะชึบ อะตึง อะตึง อะเปิบอ๋อ อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเราวิ่งเร็วอย่างเดียวเลยอุ้ย โอ้ spacebar มันต้องแป๊กมันถึงจะผ่านเห็นไหมถ้า spacebar แป๊กนี่แป๊ก โอ้โหเฮ้ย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  พออย่าเล่นเยอะเอาจริงแล้วแหละ 3 2 1โอ้ยมาแล้วแหละเพิ่มเพิ่ม เพิ่มเพิ่ม ป๊าบ โอ้ยเพิ่มป๊าบ ป๊าบ ป๊าบ โอ้ยถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน ถอยหลังก่อนป๊าบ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 มาแล้วอ้วนมาแล้วอ้วนของขึ้นป๊าบป๊าบปาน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 อ๋อแมนเตอร์ไซค์แมนเตอร์ไซค์มาแล้วเครื่องติด เครื่องติดเครื่องติดอ๋อเครื่องติดโอ้ยเกือบ แล้ว เร็วเร็วเร็วออกจากป่าดงดิบสักทีเถอะ ฉันเบื่อป่าดงดิบเสียแล้วโอ้ยเกือบยังไงต่อวะ มาให้กระโดดลงไปหรือยังไงเอากระโดดลงไปล่ะฮ่า ชึบชึบอ๋อออกจากป่าดงดิบแล้วอ่ะชึบ แฮ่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 อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อฮอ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  อาฮาอาฮาอาฮา หวัดดีอ้วนเองแหละอ้วนมาแล้วอ้วนมาแล้วอ้วนมาแล้ว spacebar พังไปเลยวันนี้แหละ ให้มันพังไป พังเพราะเกมกระโดด Roblox เนี่ยแหละ <laughs> spacebar ไม่มีอะไรมากพังเพราะเกมกระโดด Roblox ครับอ้วนบอก ชึบอะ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 ชึบ อะชึบอะชึบอุ้ยห้ามโดนสีดำเลยล่ะอ๋ออ้วนหัวหลุด มาแล้วครับผมอ๋อมา save ให้เราด้วยดีมากเลย มันก็ save ให้เราตลอดไม่ใช่ล่ะ <laughs> จัดไปอย่าให้เสียจัดไปอ้วนบอกอ้วนขอเป็นนินจาหนึ่งวันละกัน ฮิฮิ นินจาฮาโตริกุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊กกุ๊กแกกุ๊กกุ๊กอีกแล้ว กุ๊กไก่ ไก่จ๋า ฮะเอ้ยชึบอะชึบอะชึบ มาแล้วแหละโอ้โหคิดว่าจะไม่รอดแล้ว ฮะอ้าฮะ ด่านอะไรโอ้โหเกือบแล้วแหละทำเป็นเล่น มาแล้วแหละเอาอยู่ตรงไหนสุสานผีสิงเหรอ ตอนนี้เราอยู่สุสานผีสิงใช่ไหมเนี่ย ใช่แล้วแหละมาเถอะ อาชึบอาชึบ อาชึบ อาชึบอาชึบอาชึบ อ้วนมาแล้วอ้วนเองจะใครล่ะอ้วนเอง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  อ้วนเองโอ้โหอ้วนเอง ฮะ อ้วนเอง ฮึบชึบเย่ เย่อ้าวอ้าว ชนะแล้วไม่ใช่ล่ะ อะไรวะ <laughs> ฉันคิดว่าฉันชนะซิแล้วอ๋อตรงนี้ต่อยังไงต่อเปิดชิบ อ๋อยังไม่หมดเหรอ ยังมีต่อโอ้ยยังมีต่ออีกแล้วเนี่ย ไปแล้ว อ๋อนี่ภาพเขาเรียกภาพอะไรรู้ไหม ภาพอะไร อุ้ย ช่างมันเถอะไม่สนใจหรอก ต่อไปเป็นด่านอะไรเนี่ยหนังสืออาชึบ โอ้โห อาชึบ อาชึบอาชึบ ไปทางไหนต่อเนี่ยคราวนี้งงเลยครับผ่านไปแล้วละกันนะฮะ ชึบโอ้โหนี่อะไรเนี่ยลาวาล่ะ ลาวาล่ะอาชึบ อาชึบอือหือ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  โอ้โห ยู ฮิวอาฮา อาฮา อาฮา มา อาชึบอือหืออือหือโอ้ยไก่นู่นเลยปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ป๊าบ ป๊าบมาเลยเย่โอ้เย่อาฮา ด่านกระโดดพิเศษ <laughs> โอ้ย หมูจัดตายเลย เมื่อยมือด้วย มาครับผม เอาจริงแล้วแหละขอ โอ้ยไม่ยอมแล้วแหละอ่าฮะ ชึบ อะชึบ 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 เย่ เย่ อ่าฮะงนทำเป็นขึมนี่ว่า <laughs> แน่นอนเอาจริงไงไหน มาแล้วแหละ อืม อืมอืม อืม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  อืมอืม อืมอืมอืม สะพานไฟก็มาเถอะมาเลย ขอให้บอก ขอให้บอกพักหน่อยคันจมูกพร้อม3 4ลุยต่อ ชึบ อะชึบ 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 อะชา ป้าบ ไม่เล่นนะเว้ยเฮ้ยอันนี้ ไม่เล่นนะเว้ย ไม่เล่นนะ ไม่เล่นแหละ ไม่เล่นหรอก เอาจริงนะ อย่านะ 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 อย่า อย่า อย่านะ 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 อย่าโอ้โหเกือบแล้ว เอาแหละโอ้โหเอาแหละโอ้โห อีกทีหนึ่งโอ้โห ถึงไหนเนี่ย เร็ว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 สวรรค์ใช่ไหมเฮ้นี่มันถึงสวรรค์ด่านสุดท้ายใช่ไหม อ๋ออ้วนวิ่งน่าเหนื่อยแล้วแหละ ด่านสุดท้ายสักทีเถอะ <laughs> เหนื่อยแล้ว ลองวิ่งไปโดนสีนี้ดิสีน้ำตาลเนี่ยโดนได้นะ ลองโดนดูสิ ให้มันมีสายลุงสวรรค์ใช่ไหมเร็วเร็ว วิ่งแข่งกันครับตอนนี้ครับอ๋อ อ่าฮ่าอ่าฮ่าเบียดไปเบียด เข้าไปเลยโอ้ยฉันกลัว <laughs> เย้ อ๋อ เป็นราชาขอก็ โอ้โหครับผม ชัยชนะของอ้วนได้ก็มาถึงแล้วเย้ ก็เป็นไงบ้างครับน้องๆคลิปนี้ถ้าชอบใจก็อย่าลืมทำตามหน้าที่ของคุณดูนะครับผมเป็นไงบ้างครับผม Speed Run ภาค 4 ครับแต่เป็นอีกแมตช์หนึ่งแต่ต้องเสีย100เพชรนะครับผมถึงจะเข้ามาเล่นแมตช์นี้ได้ครับผมแต่ก็สนุกมากเลยถ้าชอบใจก็อย่าลืมนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าโอเคนะครับผมวันนี้พี่สนไปก่อนละครับผมบ๊ายบายครับผม